การกรวดน้ำหลังทำบุญและบทกรวดน้ำ การกรวดน้ำหลังทำบุญ เป็นพิธีกรรมที่มีความหมายลึกซึ้งในทางพระพุทธศาสนา โดยมีจุดประสงค์และความเชื่อดังต่อไปนี้ หนึ่ง อุทิศส่วนบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับ ชาวพุทธเชื่อกันว่า การกรวดน้ำจะเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่ได้ทำให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เช่น บรรพบุรุษ ญาติพี่น้อง หรือผู้ที่เราต้องการส่งบุญให้ เพื่อให้พวกเขาได้รับผลบุญนี้ และมีความสุขในภพภูมิที่พวกเขาอยู่ สอง แบ่งปันบุญกุศล การกรวดน้ำยังเป็นการแสดงความตั้งใจที่จะแบ่งปันบุญกุศลให้กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น เช่นเทวดา สรรพสัตว์ และวิญญาณต่างๆ สาม เป็นการส่งความปรารถนาดี การกรวดน้ำแสดงถึงความเมตตาและความปรารถนาดีที่มีต่อผู้อื่น ทั้งผู้ที่มีชีวิตอยู่ และผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นการฝึกใจให้มีความกรุณาและเมตตาต่อผู้อื่น สี่ เป็นการเชื่อมโยงกับธรรมชาติ น้ำที่ใช้ในการกรวดน้ำเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ และการไหลไปไม่สิ้นสุด การกรวดน้ำจึงเป็นการสื่อถึงการส่งบุญกุศลที่ไหลไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ห้า เป็นการแสดงออกถึงความเคารพ การกรวดน้ำหลังทำบุญยังเป็นการแสดงออกถึงความเคารพ และความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา และผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นการระลึกถึงและเคารพบรรพบุรุษ บทกรวดน้ำ กรวดน้ำได้ทั้งเปียกและแห้ง หมายถึงว่า กรวดน้ำแบบเปียก โดยใช้น้ำเป็นสื่อ ค่อยๆเทน้ำลงที่รองรับ ไปพร้อมกับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล วิธีกรวดน้ำแบบแห้ง คือไม่ใช้น้ำ แค่ใช้การประนมมือ อธิษฐานนึกถึงคนที่เราอยากให้ผลบุญนี้ก็เพียงพอ หลังจากที่เรากรวดน้ำแบบเปียกเสร็จแล้ว ให้เรานำน้ำที่เราเทใส่ที่รอง ออกไปรดน้ำที่โคนต้นไม้ใหญ่ ที่มีรากลงดินจะดี บทกรวดน้ำแบบสั้น อิทังเมญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุญาติโย ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าเถิด ขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขด้วยเถิด บทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล บทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตุนัง โหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโล ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาติโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังเมคุปัชฌายาจริยานังโหตุ สุขิตาโหตุ คุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายจงมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายจงมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุข พิธีกรวดน้ำจึงเป็นการรวมกันของความเชื่อ การปฏิบัติทางศาสนา และการแสดงออกถึงความเมตตาและกรุณาในทางพระพุทธศาสนา บทกรวดน้ำ อิมินา ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาปุญญกัมเมนะ อุปัชฌายาคุณุตตรา อาจาริยูปการา จะมาตาปิตาจะยาตกา ปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชา คุณวันตานาราปิจะ ธัมมามาราจะอินทาจทุโรกปารา จะเทวตา ยะโมมิตามนุสสา จะมัชฌตา เวริกาปิจะ สัพเพสัตตาสุขีโหนตุ ปุญญานิปกาตานิเม สุขังจะติวิทัง เทนตุขิปปังปาเปทโวมะตัง อิมินาปุญญกัมเมนะ อิมินาอุทิเสนะจะ ขิปปะหังสุสะ สุละเพเจวา ขิปปะหังสุละเพเจวะตันหุ ปาทานะเชทะนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวะหิพพานโตมะมัง นัสสันตุสัพพทา เยวะยโทชาโตภะเวภะเว อูชุจิตตังสติปัญญาสันเลโค วิริยมนิโห วิริยัมหินา มาลาลพันตุ โนกาสังกาตุนจะ วิเรเยสุเม พุทธาธิปะวโรนาโทธัมโมนาโทวรุตตโม นาโทปัญเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมัง เตโสตตมนุภาเวนะมาโรกาสัง ละพันตุมา ปัญจมาเรชิเลนาโท ปัจจสัมโพธิ มุตตมัง จตุสัจจังปาปกาเสสิมหาเวรัง สัพพพุทเทนะมามิหัง อิทังเมยาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ ญาติโย